ดีค่ะ เอฟซี การต้มเห็ดบ่ให้มันขมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ใส่มะเขือ เอ้ย ใบมะเขือ ใบมะเขือแล้วก็ผงชูรสนะ ใส่เข้าไป อูมามิเฮานี่นะ ใส่เข้าไปค่ะ อันนี้ก็ต้มแล้วแล้วนะคะ ไปหาเห็ดมา ไปหาเห็ดมา ไปกับน้องเพิ่น ไปแล้วก็ อันนี้ก็สิต้ม ต้มแล้วละ ต้มสุกแล้วนี่ ต้มเรียบร้อยแล้ว นี่ก็สิเอาขึ้นมาล้างอีก ก็ค่อยแกงนะคะ เอามาขึ้นอันนั้นน้ำเย็นแล้วจั่งสิแกง อันนี้มะเขือมันแก่ก็เลยต้มใส่ไปเลย ใส่ใบมะเขือนำ ใส่ใบมะเขือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะ ที่ว่าเฮ็ดบ่ให้มันขม จากที่มันขมแฮงๆ มันก็สิบ่ขมปานใดหั้นน่ะ เนี่ย ดอกเนาะ ดอกใหญ่แต่ว่าบ่ได้ผ่า นี่จ้ะ นี่นะ ต้มเห็ดผึ้งยูคาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันคือว่านั่นละ สูตรไผสูตรมัน อันนี้ไปหาแค่ 1 ชั่วโมงเลยพี่น้อง ได้เนี่ย ไปหาในป่าเนี่ยแค่ 1 ชั่วโมงนะคะ แบบนี้ก็สิเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิแกง